มันมาแล้ว
ตัวนี้น่าจะปวดเอาเรื่องเลยนะ
เออ แล้วก็สุน
จริง
คืนนี้นอนไหน
ก็ใช้ใช้เป็นพันเมตรเลยนะไว้
อืม เออเออเออ
ตัดต้นไม้เล็กแล้วกันนะไป ที่พี่ปลูก
กวาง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 
ไอ้ไว้หลัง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 มีตัวยิงไอ้ไว้ตัวแดง
อืมอืมอืม
ตายละหน้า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  หายชิบหายแล้ว ไอ้เลวนี่โอ้โห กูไม่ดูศักยภาพตัวเองเลย
อ่ะอ่ะ กระสุนหมดเนอะ
ไอ้โอ้ไอ้แดงตาย ตัวแดงหลายตัวเลยโอ้โหอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ เจอกูแหละเทคนิคนำยอดดอย เหมือนมันขี้เกียจเล่นแล้ว
ใครอะ
ไอ้เลวอ่ะ มันตายโง่อย่างไรไหม
อ่ะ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 
เอา
แล้วมันเหยียบศพไบค์เลยนะไอ้กะทิอะ
ฮะ
มันเหยียบหน้าไบค์เลยเมื่อกี้ไอ้กะทิ
พี่จะยิงมันยังไงล่ะเนี่ย กว้าง ตอนเช้า
ทำไมมันมา เยอะจังอะ
ได้รับแค่สองเม็ดเลย
ซื้อคาร์ดนะ
โอ้ยแดงอยู่สองตัวเลย
พ่อค้าขนมาแล้ว
อย่าเพิ่งบอกตอนนี้เครียดเรื่องนี้อยู่เนี่ย ไล่ไม้ก็ตายอ่ะ
อ่ะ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  พี่บอกว่าดูมินิอะไรบ้างนะ
ฮะ
พี่บอกว่าดู minimap บ้างใช่ไหม
มามามาโอ้โหเยอะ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  กลางคืน
อุ้ยได้ปืนเว้ย
เจอกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปีนขึ้นเหรอ พี่แอบอยู่ตรงแคมป์นะไอไอตรงบ้านบ้านไม้ข้างบนนะบ้านต้นไม้อะ
อืม
เดี๋ยวไอ้ไบค์ก็ตายดูดิ
หิมะมาจากไหนอะ
หิมะตกอีก แคมป์มีแต่กล่องเลย
นกฮูกปะ
ดูว่าหมาป่า
ขึ้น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 
พี่บอกพี่จะตายก่อนด้วยหมาป่าโง่ๆตายหมาป่าไอ้พี่จะตายหมาป่า
แล้วหมาหมาแล้วหมาป่ามันขึ้นมาได้ไง Robux ไง Robux Robux
โลบ้ากูมีไหมล่ะ
มีเนื้อ
ไม่มีเอา ไม่มี เติมแม่ง โอ้ร้อยสี่สิบห้า ว้าวว้าว โอ้ ไป ถือว่าเราเรามาดีนะ
อืม แล้วพี่อยู่ไหนอะ
ที่ตาย
เลิกเล่นไหม